สวัสดีครับทุกคนก็มาทักทายกันนะครับ วันนี้ก็มาใน วิวเขียวๆข้างหลังนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น บอนกระดาษยักษ์นะครับ ผมนี่ไซส์ขนาดนี้เลย ก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ ชอบอะไรเขียวๆนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาคุยกันในเรื่องของทำไมเราต้องทำประกันนะครับ หรือว่าประกันคืออะไรนะครับ หลายๆคนก็น่าจะทราบว่า ผมก็มีเป็นอาชีพเป็นตัวแทนประกันอยู่ด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ว่าประกันคืออะไรทำไมเราต้องทำประกันนะครับผม ประกันก็คือคนกลางนะครับ หรือว่าจะเป็นบริษัทประกันนะครับ ก็มีหน้าที่ที่รวบรวมเงินก้อนเล็ก ๆ จากพวกเราเนี่ยครับผมในกรณีที่เอาสมมุติว่าวันนี้ เราไปซื้อความคุ้มครองจากคนกลาง หรือว่าบริษัทประกันอย่างนี้ครับเอาสมมุติว่าวันนี้เรา ซื้อประกันรถใช่ไหมครับราคารถเราซื้อมาคันละล้าน2 ล้านอย่างนี้ครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาวันหนึ่งวันใดเนี่ยค่าซ่อมก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่วันนี้เราก็เอาเงินแค่หลักพันหลักหมื่นนะครับ เพื่อจะไปซื้อความคุ้มครองหลักล้านนะครับ จากบริษัทประกันนะครับ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมก็บริษัทประกัน หรือว่าคนกลางเนี่ยเขาก็จะมีเงินก้อนออกมาให้เราชดเชยในค่าเสียหายตรงนั้นนะครับ ผม แล้วก็มันจะเป็นในลักษณะเดียวกันก็คือประกันคนก็เหมือนกันนะครับ ประกันคนก็ อย่างเช่นวันนี้ เราซื้อประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพอย่างนี้ครับผมเกิดวันหนึ่งวันใดเนี่ยเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับ หรือว่าอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพที่ต้องใช้เงินในการรักษาค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาเงินหลักหมื่นของเราเนี่ยไปซื้อวงเงินที่เราต้องการนะครับกับบริษัทประกันนะครับ เราพอเกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมานะครับ บริษัทประกันเขาก็จะมาจ่ายเงินชดเชยให้เราเป็นลักษณะของทุนคุ้มครองชีวิตนะครับในกรณีเสียชีวิต หรือว่าจะเป็นทุนในส่วนของค่ารักษานะครับ ในกรณีเจ็บป่วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการทำประกันทุกรูปแบบนะครับ ก็คือต้องทำก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถหรือว่าประกันคนนะครับ ประกันคนโดยเฉพาะประกันสุขภาพนะครับ ก็คือต้องทำตอนที่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะครับ ผมประกันถึงจะทำได้นะครับ โอเคก็น่าจะเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเปิดประเด็นเรื่องอะไรก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม